ก็อันนี้เดี๋ยวมาดู เมื่อกี้ที่บอกให้โหลด uTorrent มาใช่ปะ ก็ มันจะมีหน้า มันจะขึ้นหน้าแบบนี้ประมาณนี้ใช่ไหม แล้วก็ ไอตัว ที่แล้วก็กดไอไฟล์ torrent ที่มึงจะโหลดอะก็คือให้โหลดอันนี้ใช่ปะ ก็ แอม <laughs> เอาลง YouTube กูว่า <laughs> ก็ อันนี้ก็ดู ก็เข้าเว็บที่จะโหลด แล้วเข้าตัว นี้เนี่ย อธิบายไม่ถูกแล้วจ้า แล้วก็ <laughs> ยังไง ก็กดโหลดปกติอะอยู่ไหนวะ ฮัลโหล อันนี้ ใช่ป่ะ เอ้ย ดาวน์โหลดเป็นอันนี้ ดาวน์โหลดเป็นไฟล์ torrent ก็คือ .torrent ใช่ป่ะ พอดาวน์โหลดมา มันจะรอแป๊บนึง คือไม่ต้องแปลกใจเว้ยว่ามันจะเร็วมาก เพราะมันเป็นไฟล์ torrent ค่ะ มันก็ เอ่ม ไหนวะเนี่ย มันจะได้มาเป็นไฟล์นี้ เสร็จแล้ว ก็ให้แบบมันได้ไฟล์นี้ก็คือ มันจะเป็นตัวไฟล์ที่เหมือนประมาณว่า มึงต้องเอามาโหลดอีกทีอะโหลดในโปรแกรม uTorrent อีกทีอะมึงเข้าใจปะคือมันไม่ใช่แบบว่าโหลดแล้วมึงจะได้เลย อุ้ยเร็วจังอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ไง นึกออกปะ คือถ้าจะหารายละเอียดที่ดีที่มันดีกว่านี้คืออธิบายไม่ถูกเหมือนกันแต่ก็เข้าใจไงแต่อธิบายไม่ถูก ก็ไปหาอ่านเอา แต่ว่าอันเนี้ยให้สอนโหลดแบบเร็วๆก่อน แล้วก็ดับเบิลคลิกไปใช่ปะ เนี่ยมันก็จะได้หน้านี้ อันนี้มันก็คือเข้ามาในหน้าจอของ เอ้ยในโปรแกรมของ uTorrent แล้วนะ เข้ามาหน้านี้ก็คือมันก็เลือกไฟล์ที่มึงจะ เอ้ย <laughs> เลือกไฟล์ เลือกที่ที่มึงจะ โหลดว่าเอาไฟล์ไว้ตรงไหน แล้วก็ไม่ต้องสนใจแม่งหรอก กดโอเคไป โอเคปุ๊บ มันจะได้อย่างงี้ แต่กูจะโหลดมาทำไมวะเนี่ย กูใช้ Mac แล้วมึงโหลด Windows ให้มึงเนี่ย ฮัลโหล ก็เนี่ย ก็จะได้ อะไรวะ รอไป เดี๋ยวมันก็จะขึ้นมา ก็คืออย่างไฟล์ torrent มันเหมือนประมาณว่ามันแบ่งไฟล์กัน มึงเข้าใจป่ะ มันก็จะเป็นแบบว่า สมมติว่ากูโหลดมาได้แล้วอย่างเงี้ย สมมติว่าไฟล์มันมี 400 เมกใช่ป่ะ กูโหลดมาได้ 2 เมก ก็เท่ากับว่า คนอื่นก็สามารถที่จะดึงของกูอะไปโหลดได้ด้วย นึกออกไหม กูโหลดมาได้ พอ คือถ้าคนมันโหลดเยอะอะ ยิ่งคนโหลดเยอะมากเท่าไหร่อะ คือมึงจะยิ่งโหลดเร็ว โหลดดาวน์โหลดเร็วขึ้นมากเท่านั้นประมาณเนี้ย นึกออกปะ โอเค นี่พอดาวน์โหลดได้แล้วก็คือก็ใช้ได้ที่เหลือมันก็จัดการเองนะ โอเคนะ บาย เอาไปตรงนั้นแล้วนะ